ครับ สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรณัฐพล ศรีสิทธิโภคกุลนะครับ จากราชภัฏนครปฐมนะครับ งานวิจัยของเรานะครับ เป็นการพัฒนาเครื่องประดับนะครับ จากขี้เถ้าใบอ้อยนะครับ ซึ่งโจทย์ของเราก็คือว่า ณ ปัจจุบันเราจะพบว่าเกษตรกรเนี่ยนะครับ มีการเผาใบ อ้อยนะครับ เพื่อก่อนเก็บเกี่ยวเนี่ยค่อนข้างมาก แล้วส่งผลทำให้เกิดมลภาวะทางอากาศพวก พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างเยอะนะครับ ในงานวิจัยนี้นะครับ เราก็อยากจะให้เกษตรกรเนี่ยได้ตระหนักถึงว่าหากเรามีกระบวนการนะครับจัดเก็บที่ดีนะครับ หรือว่ากระบวนการในการเผาในระบบปิดนะครับ มันจะสามารถสร้างมูลค่าได้นะครับ แล้วก็สามารถลดมลภาวะทางอากาศได้อีกด้วยนะครับ ก็ในงานวิจัยนะครับ ทางผมเองเนี่ยนะครับผู้เป็นผู้วิจัยเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่นะครับ ไปอย่างเกษตรกรที่ทำการปลูกอ้อยนะครับ ก็จะพบว่าหลังจากที่เกษตรกรเนี่ย ทำการเผาอ้อยก่อนที่จะเก็บเกี่ยวนะครับ มันจะมีขยะที่เป็นขี้เถ้าจากใบอ้อยตรงนี้อยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้ครับจะส่งผลทำให้เกิดการฟุ้งกระจายทำให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ดังนั้นทางผู้วิจัยของเราเนี่ยก็จึงสนใจที่จะนำตัวนี้ครับมาผลิตเป็นวัสดุแก้วนะครับ ก็จะมีการออกแบบสูตรแก้วให้มีความสอดคล้องกับองค์ประกอบทางเคมีของตัวใบอ้อยนะครับผมก่อนที่จะมาพัฒนาเป็นตัวผลิตภัณฑ์พวกเครื่องประดับต่างๆครับ สิ่งที่เห็นอยู่นะครับ ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากขี้เถ้าใบอ้อยนะครับ จากการที่เราเอาใบอ้อยเนี่ยนะครับ มาทำการผสมกับสารเคมีนะครับทำให้เกิดวัสดุจำพวกแก้วอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ แล้วเราก็นำแก้วเหล่านี้ครับส่งไปให้กับวิสาหกิจชุมชน หรือว่าบริษัทอัญมณีนะครับ ในการคัตติ้งนะครับ เจียระไนออกมาให้ได้เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆตามที่ท่านผู้ชมได้เห็น นะครับ ซึ่งในการเลือกสีนะครับ ก็เราสามารถกำหนดสีได้นะครับ โดยที่เราจะให้มันมีสีน้ำเงินเขียวเหลือง อันนี้ขึ้นอยู่กับในสารเคมีเลยนะครับ อย่างบางท่านชอบสีฟ้าอ่อน ชอบสีฟ้าเข้ม เราสามารถกำหนดตรงนี้ได้ นั่นคือข้อดีของการที่เราสามารถทำเป็นวัสดุแก้วได้นั่นเอง ในกระบวนการวิจัยนะครับ ในการทำวัสดุแก้วพวกนี้ครับ เราจะใช้ส่วนประกอบที่เป็นขี้เถ้าใบอ้อยเนี่ยราวๆประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นในกระบวนการวิจัยดังกล่าวนะครับ จะสามารถช่วยลดขยะเกี่ยวกับขี้เถ้าใบอ้อยเนี่ยในในในอุตสาหกรรมในเกษตรกรรมนะครับ ได้ลงไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ แล้วถ้าเกิดย้อนกลับไปถึงตัวปริมาณของใบอ้อยก่อนที่จะเป็นขี้เถ้านะครับ ก็โดยปกติแล้วใบอ้อย หนึ่งกิโลกรัมเนี่ยจะทำให้เกิดขี้เถ้าเนี่ยถึงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือได้ ห้าสิบ กรัมนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นแก้วก้อนนี้ครับนะครับ แก้วหนึ่งก้อนเนี่ย ทำแก้วหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยจะใช้ขี้เถ้าใบอ้อยประมาณ หกร้อย กรัม ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตพาชมนะครับ เรื่องของตัวผลิตภัณฑ์นะครับที่เราได้พัฒนาขึ้นครับเราจะเห็นว่าอย่างในตู้นี้นะครับ ก็จะเป็นการทำให้มันกลายเป็นตัวจิวเวลรี่นะครับ โดยเฉพาะตัวนี้นะครับจะมีคุณสมบัติพิเศษมากกว่าเดิม ตรงที่ว่าเรามีใส่เทคนิคทำให้มันเกิดการเปลี่ยนสีเกิดขึ้นได้นะครับ เมื่อเวลาโดนแสงไฟเนี่ยก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนสีนะครับ โดยในสูตรแก้วทั้งหมดนี้นะครับ มี ทั้งหมดเนี่ยก็คือเราใช้ขี้เถ้าใบอ้อยเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนผสมหลักทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีการเติมสารบางตัวเข้าไป เช่น ตัวโซเดียมนะครับ เพื่อทำให้มันหลอมได้ง่ายขึ้น ตัวถ้าเป็นสีฟ้าจะเป็นตัว copper นะครับ ที่อาจจะทำให้เกิดสีฟ้าขึ้นได้นะครับ หรืออยากจะได้สีใดๆเพิ่มเติมก็สามารถใส่สีได้ตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ได้หมดเลย เราสามารถควบคุมสีได้ด้วย ในบทสรุปสุดท้ายก็คือว่าเราสามารถที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องประดับนะครับ จากเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะครับทำให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นได้ นะครับผม จากนี้ไปก็เป็นเรื่องของการต่อยอดนะครับในเชิงนโยบายต่างๆนะครับ ที่จะสามารถผลักดันให้นโยบายการใช้ประโยชน์จากสิ่งเหลือใช้นี้นะครับ ออกไปสู่รูปธรรมมากขึ้น